สบายดีอีกรอบพี่น้องเลย หลังจากที่ใช้บาทข้างบนแล้วเราก็เพิ่นสิมาบิณฑบาตนะคะขออนุญาตนะคะใส่แว่นกบเกลื่อนอันตามันยึกยักยึกยักนะคะเพราะว่ายังบ่ทันได้นอนนะคะพี่น้องคะอย่าด่ามานางเด้อค่ะ นางยอมรับว่านางยังมีเมาอยู่แต่ค่ะนางมาทำบุญนะคะเออ ผู้คนก็หลายหลาย เพราะว่ามื้อนี้เป็นบุญใหญ่นะคะ อาจสิฮอบวัดจุดเลยล่ะค่ะ
เอาเนาะเออนี่
หลายหลาย
ของมาตลอดนี่ของไม่ใช่โต้นี่หนึ่งร้อยเก้าบาทเนาะ
เห็นอยู่บ่คะ
และนางดาบอีกหนึ่งร้อยเก้าบาทเนาะ ของนางตุ้ยเนาะ ห้าสิบพันกีบเนาะ
หลายเนาะมาทำบุญนำกันเด้อค่ะทำบุญเด้อกันเด้อค่ะ
เอาเนาะทางคนเฮาใจยาว ทำบุญเพิ่นกับบินบาทเนาะ
ที่บ้านคึมสว่างนะคะพี่น้องจ๋า
นางดาบตุ้ยเนาะถือว่า เพิ่นกับบุญมาหามาพาเนาะ ถือว่าพวกเขาจะได้ บุญสองชั้นเนาะ
ชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกันค่ะพี่น้องค่ะชาวบ้านคึมสว่างนี่บอกให้ผิดหวังนะคะเรื่องทำบุญนี่ก็ที่หนึ่งนะคะ
สองชั้นได้เนาะเอาพอดี
สวัสดีเอ้ย
เอาเนาะ
โอ้ยยาวเหยียดนะ
มีนางบุกอีกห้าสิบบาทเนาะถือว่ามาต่อยอด
อุ้ยหลวงพ่อมาแล้วหลวงพ่อมาแล้วหลวงพ่อมาแล้ว ไปเจ้าก็หลวงพ่อมาแล้ว
ยอดกุศลบุญของเขาของพวกเราเนาะ ถือว่าไม่ได้อยู่ในบุญของเขาพวกเราทั้ง
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
มีทั้งครูบาเพิ่นมาทางบ้านลาดนาดีเนาะ มาบิณฑบาตอีกเนาะ
จักอ่า หลวงพ่อก็บ่ฮู้ว่าจักองค์นะคะ แต่ แต่ว่าเบิดนี่แหละก็คือจบนะคะย่อมือเอาอย่างเดียวค่ะพี่น้องเพราะเพิ่นสิผู้เริ่มตั้งมาแต่ทางนี้นะคะ เอาบุญร่วมกันน้ำเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เอาบุญมาฝากนะคะทำบุญทำทาน หาเงิน สมทบทุน สิสร้าง ถนนคอนกรีตบ้านเจซีเนี่ยแหละค่ะพี่น้องก็สิเริ่มเฮ็ดตั้งแต่วัดนี่ล่ะขึ้นไปจ้าพี่น้องค่ะ สำหรับเอ่อ เอฟ ซี ผู้ใจบุญสุนทานผู้ที่อยากทำบุญ อยากสร้าง ถนนหนทาง ช่วยเหลือบ้านเจซีกะติดต่อทางเจซีได้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือบอกบุญบอก กุศลทำบุญร่วมกันนะคะเพราะว่าทางบ้านเจซีเนี่ยก็คือ ยังลำบากเรื่องถนนหนทางนี่ล่ะพี่น้องจ๋า เฮ้ยเงินกูดิ ผู้ใหญ่บ้านกับผู้ใหญ่บ้านใหม่เพิ่นก็อยากสร้างสา อยากสร้างสาพัฒนาอยากมีผลงานเนาะพี่น้องจ๋าก็ยินดีปรีดานำนะคะสำหรับลูกบ้านก็คันเพิ่นว่าอิหยังมาก็เห็นดีนำ ทั้งหมดเพราะว่าคันเรื่องวัดวาอารามของเฮานี่ก็ บ่ได้อันนั้นแล้วเพราะว่าสำเร็จ เรียบร้อยแล้วค่ะมูลค่านี่ก็โอ้โหหลายล้านบาทอยู่นะคะ แต่ก็ใช้เวลาสร้างกับหลายปีพอสมควรพี่น้องเอ้ย กะที่ขาดก็คือ ถนนหนทางนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ก็เลย ได้พ่อใหญ่บ้านใหม่เพิ่นก็เลยแบบว่าสิ เฮ็ดถนนคอนกรีตถนนคอนคอนกรีตไปแต่ละปีนะคะได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นตามแรงตามศรัทธาตามงบ แต่ว่าเฮาก็สิทำบุญ ทำบุญเอ่อเพื่อหารายได้เนาะแต่ละปีก็อาจสิหลายเทื่อแหน่จักหน่อย อันนี้ก็ขอบอกขอบอกบุญบอกคุณเด้อสำหรับ เอฟ ซี ผู้ที่ อยากทำบุญอีหลีก็ได้พี่น้องค่ะติดต่อทางเจซีมาได้เด้อค่ะคนละห้าละสิบก็บ่ว่ากันเนาะ เพื่อว่าเพื่อสิ ทั่วหมู่บ้านนี่ก็โอ้คือสิใช้เวลาหลายปีอยู่ดอก ก็คือที่เห็นๆกันนั่นล่ะถนนหนทางบ้านก็ นอกจาก สิท่าคันสิท่าแบบ รัฐบาลก็คือสิ อ๋อ บ่อยากเว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้องเจ็บคอ ก็คือมีแต่ไทบ้านเฮานี่แหละระดมทุนกันแต่ละปีก็ ผู้มีน้อยก็ ทานน้อยผู้มีหลายแหน่ก็ ทานหลายแหน่จ้ะพี่น้องเอ๋ย หาจั่งใดก็เอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ แม่หญิงลาวนะคะพี่น้องเอ๋ย ผ้าไหมแพเบียงนะคะต้องแบบนี้นะคะ นางก็สิได้เป็น แม่หญิงเต็มโตเลยล่ะค่ะ แต่ว่าคนสักจะมองนางซะเหลือเกินนางงามเกินหน้าเกินตามื้อนี้ ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณ มีแต่ความสุขความเจริญ ให้หายพยาธิโรคาเนี่ยค่ะบ่ได้ขออย่างอื่นบ่ร่ำบ่รวยกับพออยู่พอกินเลยค่ะอย่าให้มีเจ็บมีเป็นหลายค่ะนะคะ เศร้าแน่ค่ะ เออขอบคุณค่ะ เว้ากับกล้อง นี่นี่นี่ทำนี่บ่ เงินถือมากับหน่อยหนึ่งจะให้เบิด เอาสองพันเลย อันอันนี้อันเดียวบอก
โดยโดยโดย
โอ้
ว่าสวรรค์นำหน้าก่อนเนาะ
เอาเช้ามาเช้ามาค่ะ ทำนี่ก็เอา พอได้ต่อได้ซูน ความสุขคือเนาะ <laughs> ก็ซ้ำนี่แหละนี่เมียหรอเจ้า ที่บ้าน
ตายแล้วเต้ยแล้ววันนี้เต้ยแล้วมาแต่ตัวน้อยหอคำ
ราชบัณ
วัดลาดนาดี
โอ้ยมาแหละ
การไลฟ์อยู่เมื่อคืนมือมือแรกกำลังเปิดเพิ่นก็เลย อร่อย
บัตรผู้นั่งออกหน้าอะไรได้ใส่ที่หลังหมู่บ่ผู้ใด
วันนี้ถามเพิ่นก่อนแม่ โดย
ยังทีนี้มาอีบ่อันนี้นะ บ่ เบิดครับนี่ ข้าวเด้อข้าน้อยสิพิธีพิธานได้จังหน่อยเด้อ อย่าพาวเด้อยังอันยังหลาย ข้าวเนาะ เฮียก็บ่เป็นหยังเนาะ
ใจเย็นใจเย็น
แค่อย่านั่งนะ ขออนุญาตใส่แว่นหน่อยเด้อค่ะเหมาะสมบ่เหมาะสมก็บ่ว่ากันอยากอยากป้อยก็ป้อยโลดนะคะคลิปนี้นะดิฉันยังบ่ทันได้นอนนะคะพี่น้องคะ สำรวมหน่อยยังสีแต่สำรวมหน่อย อันนี้คือบอถามก่อนอันนี้คือคนบิณฑบาตอะไร อ๋ออันนี้คือเพิ่นมาปฏิไอ ตักบาตรแล้วก็ไปปฏิบัติธรรมที่วัดไหนใช่ไหมคะ วัด ฮะ วัดลาดนาดีทั้งที่อ๋อ โอ้ยอิ่มบุญดิ เป็นจังได๋รู้สึกดีบ่คะ รู้สึกอิ่มบุญ อันนั่นให้เลยเด้อพี่จันเด้อถวายให้เรียบร้อยแล้วค่ะขอบบุญขอบคุณพี่จันแต่ก็ยังบ่ทันได้บอกบุญบอกเอื้อนอิหยังทั้งเอื้อยเพิ่นทั้ง อังกฤษนะคะเจซีก็จังสิบอกบุญอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องค่ะ เพื่อเพื่อเอื้อยเพิ่นอยาก ร่วมสร้างถนนคอนกรีตนำนะคะ แต่ก็อาจสิประมาณ อีกประมาณจักเดือนเนาะ วิทย์บุญนี่ล่ะค่ะเพิ่นก็สิเริ่มลงมือก่อสร้างแล้ว แต่ก็อาจสิใช้เวลาหลายปีดอกเพราะว่า บ้านคึมบ้านคึมสว่างนี่มันก็สิค่อนข้างเป็นบ้าน บ้านยาวแล้วก็เป็นหนทาง หนทางหลักนะรถแล่นหลายพี่น้องเอ้ย ระยะไอ้แบบว่าเพิ่นสิสร้างนี่ก็คือความกว้างประมาณหกเมตรแล้วก็ หนาเท่าใดนะ หนาสิบห้าเซน แต่ก็อาจสิทยอยเฮ็ดไปแต่ละปีนี่ล่ะ ปีละนิดละหน่อยตาม แรงตามศรัทธา แต่ว่าเราก็สิพยายามแบบทำบุญนั่นล่ะหยังก็ทำบุญทำบุญเพื่อหารายได้สมทบทุนนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย จั่งใดบ้านเมืองสิพัฒนา อันก็ต้องขึ้นอยู่กับชาวบ้านแล้วก็ขึ้นอยู่กับผู้นำก็โชคดีอย่างหนึ่งอยู่ ผู้นำบ้านเจซีนี่ก็คือแบบว่า โอเคค่ะเพิ่นก็อยากสร้างสาอยากสร้างสาพัฒนา สร้างผลงานเว้าง่ายๆก็ได้ ก็ที่สำเร็จไปก็หลายอย่างเลยล่ะค่ะโรงร่ำโรงเรียนก็คือเฮาเฮ็ดเองเบิดบ่ได้มีภาครัฐมาซอยจักเทื่อคือวัดวาอารามเฮานี่ก็คือชาวบ้านเงินชาวบ้านล้วนๆแล้วก็คือเงินทำบุญในการหารายได้แต่ละปีนั่นล่ะค่ะก็ที่สำเร็จมาวันนี้ก็ถือว่าโอเคพอสมควรพี่น้องภูมิใจค่ะภูมิใจค่ะก็อยากเห็นบ้านเมืองเฮามีแบบว่าพัฒนาไปนะคะที่ขาดก็คือแค่ถนนอย่างเดียวนั่นแหละพี่น้องเอ้ยนะคะพี่น้องเอ๋ยจั่งใดก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเด้อผู้ที่อยากมาทำบุญนะคะสร้างถนนหนทางให้ได้สัญจรไปมาสะดวกสบายและก็สิได้ส่งผลให้การทำมาค้าขายหาเงินหาคำก็ราบรื่นคือไปสะดวกมาสบายคือถนนหนทางนี่แหละพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้เป็นมื้อแรก <laughs> มื้อแรกของนางศรีที่ได้แบบว่าใส่ผ้าซิ่นลงวัดนะคะปกติแต่บ่ค่อยใส่นะคะอืมอย่าว่าซั่นว่าซี้เด้อเนี่ยคือเว้าหลายยังบ่ทันได้นอนพี่น้องเอ้ยฮ้องเพลงผู้เดียวจนชั่วโมงหนึ่งเสียงผัดมายังจะว่ามาแต่ตัวนะเมื่อใดก็สิบ่นอนขนาดขนาดบ่ได้นอนเด้อเฮ้ยเนี่ยนะไปเบิ่งเลยก็ตื่นมานั่นย่างกายอันแป้งตะลับแล้วก็ชั่วโมงหนึ่ง <laughs> อย่าว่าหลายชั่วโมงหนึ่งเพื่อสิหอบวัดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็ว่าหอบวัดเลยคนก็หลายพอสมควรเพราะว่าเทิงวัดก็เต็มอยู่เดี๋ยวจักหน่อยค่ะกรวดน้ำสักหน่อยนะคะแป๊บหนึ่งลองแตกเอื้อยแตกว่าแล้วก็คอแห้งเดี๋ยวสูบ่มีน้ำปึกน้ำเรือบ่อิหยังแล้วเล่น้ำนะโอ้ยอายเอ้ยอาย
เพิ่นนั่งหยาดน้ำเด้บางหันมีแต่เอาไปถอกอันนั้นแล้วบัด
นมกูคือไร
ไอ้แหละ
นะถือว่าให้เนาะมาเชิญมาทำพิธีเนาะเดี๋ยวต่อไปก็แม่นสิได้นิมนต์ครูบา
นมกับบ่สามัคคีกัน
เอาเนาะนิมนต์ครูบาอาจารย์เนาะผู้ผู้เพิ่นอมเนาะ
คันมาวัดกันเนาะพี่น้องเอ๋ยกระเตอะกระเติกอยู่ ใครเตไปเฮ็ดหมอนี่นะนมนะแบบถอดได้ เออ เออแม่ แบบว่านมเฮาซักตากก็ได้โอ้ยมืดเด้บ่เห็นความงามข่อยแหละ
นั่นแหละ
มาวัดมื้อนี้นั่น ม่วนม่วนพี่น้องเอ้ย คือสิได้บุญหลายอีหลีเนาะมื้อนี้แบบ มาแหละแบบว่ามันม่วนในใจ
อ่า เป็นอย่างนั้นก็ ก็ถือว่า เสร็จสิ้นไปเนาะ
เอาคือสิบนาทีไว้แท้
อันนี้ก็รวมมาทางศาลา
จักหน่อยก่อนแหออกหน้าออกตานะคะคนนะ เออก็บ่ได้โพสต์โอ้พี่น้องเด้อ
มินาสกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะ
สักกา เล
ตังธัมมังอภิปูชยามา
บาปเป็นตัว
อิมินาสกาเรนะ
บ่บาปดอกมันจะครบเครื่อง
ตังสังฆังอภิปูชยามา
เอา <laughs> คือสินอนหลับฝันดีดอกบาน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สักเกกาเมจารุเปเกริสิขาราตเตจันตาริเควิมาเนติเประเตจะกาเมตรุนาคาเน เอหะวัตุมิเกเตภุมาจายันตุเทวาสารธาระวิสเม นาคากันทปนาคาติทันตาสมิเตหินิวะระวะจนังสาตโวเมสุนันตุ
เป็นไร เก็บขยะ เป็นเทศบาลต่อ
ธัมมัสสวนกโลยัมปะทันตา
อาซุมมาขายนะกะขายเดียวก็บ่จักเก็บ
ธัมมัสสวนกโลยัมปะทันตา ธัมมัสสวนกโลยัมปะทันตา
เงินขายก็บ่ได้เห็นว่าสิไปแบ่งให้เนาะ
นะโมตัสสะ
แต่อย่าว่าเนาะเฮ็ดเอาบุญเนาะ <laughs> ว่าไป
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สา
สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสา
สุราเม
สุราเนี่ย
รย
บ่ไปแล้วสุราเนี่ย
มัสสะปะมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเดี๋ยวคือขาดบ่ได้
สาธุ สาธุภันเต
โอ้ย บ่ได้ยินเสียงอาจารย์นี่เด้
นาติกรณังนาเสกรณัง ปริโยสานะกัลยาณังสาคังสาปยัญชนะเกวระปริปุณังปริสุทัง
หยาดน้ำค่ะ
พระมจาริยังปกาเสตโมอุกสาอาราธนังกโรมะ
มื้อนี้ก็สินั่งเบิ่งทำบุญไปยาวๆนี่ล่ะพี่น้องค่ะจะได้ก็อย่าลืมเข้ามาเบิ่งมาชมนะคะได้บุญนะคะให้ได้บุญทุกทั่วหน้าค่ะผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งมาชมขอให้บุญกุศลจงกลับไปหา เอฟ ซี ผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องเจสี่เด้อ
อิปฏิปุถุ อาทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานะกัลยาณังสาคังสาปยัญชนะเกวระปริปุณัง ปริสุทธังพระมจาริยังปกาเสตโมอุกสา อาราธนังกโรมะวิปติปฏิภายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขาวินาศยาปัญจทุกขมังคลัง
มันจะนานเกินไปนะพี่น้องคะ ขออันนั่งนบแบบสบายใจก่อนนะคะ ขออนุญาตเด้อเพิ่นเทิดเทศโดนก่อนไป
ก็แพ้ไป
แล้วหรือบ่
ก็นะครับ ตามทางสุด ให้แต่ที่ก็อนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศล ที่หลังจาก สู่พิธีเข้าในบ้านเนาะกลับลงเด้อจ้า
ขออนุญาตใส่แว่นพี่น้องเฮ้ยบางเทื่ออยากรับแล้วก็รับหั้นเด้แบบว่า
ตั้งนะโมพร้อมกัน
ฟังเสียงเทศน์หลวงพ่อแล้วก็มันซึมๆเข้าหั้นนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ที่ใส่แว่นนี่นะกะ อยากใส่เพราะว่าเอื้อยเพิ่นมาแต่เมืองนอกแล้วเพิ่นฝากมาให้ใส่แล้วก็เลยใส่นะคะเพราะว่าเมื่อคืนบ่ได้ใส่
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แว่นเมืองนอกเด้อ
อิมัสมิง อารามเขเต อิมานิ
อิมานิ
ภิกขานิ
คานิ
สะสุปปยัญชนานิ
สาปุสัมปสนานิ
สะลุกขานิ
สัพพะโลกา
สะกัมปลานิ
สัพพะปลานิ
สะทิฏฐมรณานิ สัพพะโภสนาอาหารานิ
สาภาโพสลา
สะกีลนาเภสัชชานิ
โอ้ยเว้านำบ่ทัน
สะพันดานิ จะ ธัมมา สังฆา ปุสานิทายา สังฆัสสะ
โอ้โอ้โอ
นิยาเท้มะ โหติลุ อิมานิ
เบิ่งความสวยฉันนี่สิลงไปใส่
มะยังภันเต ปิณฑาปตานิ
แล้วนี่แล้วก็สิได้ไป
มัตตกาปตานิ
เก็บ อ่าเก็บกวาดขยะ
ทัตตานิ
หม่องแม่ค้าเซาขายเพิ่นมาขายแหละพี่น้องเอ้ย
ทันนานิ
ค่ะ นะคะ
กัปปายุกานิ
ขายก็ขายเอาเงินเมื่อแล้วก็เมื่อแล้วก็บ่ได้เก็บขยะนะคะ
สาปริวารานิ
ต้องยาก ชาวบ้านนี่แหละค่ะเก็บกวาดนะพี่น้องจังติดตามไปเก็บกวาดขยะนำกันค่ะจังได้ก็เอาบุญนั่นแหละค่ะเก็บกวาดขยะ
ภิกขุสังฆัสสะ โอโนสยามะ สาธุโนภันเต
ฮะกรวดน้ำบัดนี้พี่น้องเอ้ย อืม อธิษฐานเอาดีๆเด้อโรคภัยไข้เจ็บเอามันนี้มันเบิด อย่ามาเหลือไว้ เสร็จดีแล้วเราก็สิไปหาเก็บกวาดขยะต่อบ่พี่น้องบัดนี้เอ้ยอย่าเฝ้าเมื่อเด้อผู้ใดกา หา ทำความสะอาดบ่แม่นบ่เอ้ย ฮะ กับมือเหี่ยวแล้วก็มาใหม่ห้องน้ำวัดก็มีอยู่ได
เอาไปโทษ
บ่ขอยสิมาพี่จะมาหาจับ พอเดี๋ยวสะ
มันสิเมื่อก่อนยามัน เอาหน่อยอยู่
ไปทาง
เพราะว่าสิถาที่เขาจังหันนำปิดใบตองเนี่ย นางหยาดนำ ก่อนพี่น้องเลย
งอกงามสูงเพียงใดขอให้บุญกุศลของผู้ข้า สูงเพียงนั้นเด้อบุญกุศลที่ผู้ข้าทำนี่ก็ขออุทิศ อ่าร่วมกันกับเอื้อยๆอ้ายๆ เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนเด้อโดยเฉพาะพี่ออดพี่จัน ผู้ที่ร่วมทำบุญมาตลอดนะคะ และก็อ้ายๆเอื้อยๆเมื่อสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อที่บ่ได้บงซื้อก็แล้วกันนะพี่น้องจ๋า
ได้บุญได้กุศลนำกัน
สิไปหาเก็บกวาดขยะต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ย กระเทินได้
เอามาซ่อนกันไว้โอ้นะซ่อนกันไว้
นั่นลงมาแล้วก็
มา
เอาไปใส่ตะ